รู้ว่าตัวฉันยังมีคุณค่า
ค่าใด
ก็เมื่อชีวิต
ได้พบเจอ
เหมือนว่าชีวิต รอคนผู้นี้
เพราะวัน นี้เสมอ
ยอมทำเพื่อเธอ
ถึงหัวใจ
คุณเขาที่สูงชัน
ในวันที่มืดมน
จะทนจะพา
ข้ามไป
ถึงยากสักเท่าไร จะไปไขว่คว้ามา ต่อให้ต้องฝ่าท้องฟ้า
อยู่หรือตายนับจากนี้ ความภักดีไม่สลาย เคียงข้างจนวันสุดท้าย ลมหายใจฟรีให้เธอ
เพราะเธอคือแสงตะวันแห่ง
หัวใจ
ขอเธอทูลไว้
นานเท่านาน
เนื้อว่าชีวิต คือการที่โลกของฉัน มีเธออยู่เป็น
พลังใจ
แม่น้ำที่กว้างใหญ่ จะดำ
จะ ไปไปต่อ
ไม่เคยจะยอมท้อใจ ฉันขอแค่ได้อยู่ ดูแลชีวิตเธอ ไม่ว่าต้องเจออะไร
อยู่หรือตายนับจากนี้ ความภักดีไม่สลาย เคียงข้างจนวันสุดท้าย ลมหายใจฟรีให้เธอ สวัสดีค่ะครูแนนเข้ามาแล้วทักทายกดแชร์ออกไปให้ครูต๊อดด้วยนะคะ วันนี้อาจจะมาคลิปสั้นๆนะคะ หัวข้อที่บอกว่าแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชร เราจะเจียระไนตัวเองให้เป็นเพชรได้ไง ถ้าเราไม่วิ่งเข้าหาเครื่องเจีย
คือพยานสีหนุมานชาญชัยมือขวาคว้าดาวยกภูเขาที่มือซ้ายเหนือฟ้าถึงใต้สมุทรไม่มีใคร
เมื่อเรารู้ตัวว่าเราเป็นเพชร
ก็ยังเชื่อความ
เราต้องยอมที่จะโดนเจียระไน ให้ตัวเราเองเป็นเพชร อาจจะเจ็บบ้างปวดบ้าง ทรมานบ้าง แต่มันก็เป็นตัวเราไม่ใช่เหรอ ฟังเพลงนี้จบเดี๋ยวครูต๊อดแบ่งปันค่ะ วันสุดท้าย ลมหายใจฟรีให้เธอ นับจากนี้ ความภักดีไม่สลาย เคียงข้างจนวันสุดท้าย ลมหายใจฟรีให้เธอ อ้าว อ่ะจบเลย สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะใครเจอคลิปนี้โคตรโชคดีค่ะใครเจอครูต๊อดโคตรโชคดีค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนแน่นอนค่ะใครบอกครูต๊อดบอกเองค่ะเพราะวันนี้ค่ะ ครูต๊อดเองค่ะเป็นอดีตสาวยาคูที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิตตามหาความสำเร็จมาตลอดหาวิธีการและลงมือทำกับวิธีการนั้นมาทั้งชีวิตแต่ชีวิตไม่เคยเปลี่ยนค่ะจน มาเจอคลิป ฟรีของครูสิตามันทำให้ผู้หญิงคนนี้ที่ไม่มีแต้มต่ออะไรเลยในชีวิต จะก้าวไปทางไหนในวันนั้นยังไม่รู้จักทางออกเลยแต่สามารถประสบความสำเร็จสามารถก้าวเดินข้ามผ่านความกลัว ความล้มเหลวในชีวิตมาได้เพราะการเรียนรู้คลิปฟรีจากครูสิตาค่ะวันนี้ครูต๊อดขอเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันค่ะสิ่งที่เราเองได้เข้าไปเรียนรู้แล้วมันตื่นรู้อะไรค่ะ วันนี้เราเจอกันค่ะแนะนำก่อนค่ะเจอกันที่เพจครูต๊อดนางฟ้าพลิกชีวิตด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเพจนี้เอาไว้แบ่งปันค่ะ ให้ใครหลายๆคนที่อาจจะเหมือนเราอ่ะ วันนั้นไม่มีทางออกอ่ะ ไม่มีทางเขาเรียกว่าทางเลือกอีกต่อไปในชีวิตอ่ะ แต่เรามาเจอคลิปฟรีของครูสิตาแล้วมันทำให้เราเปลี่ยนชีวิต ก็เลยขอเป็นส่วนหนึ่งในการออกมาแบ่งปันค่ะแชร์เรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีนางค่ะสปปลาวสบายดีสปปลาวค่ะแชร์ออกไปให้ครูด้วยนะคะวันนี้ค่ะเราค่ะ จะเป็นเพชรได้อย่างไร ถ้าเราไม่วิ่งเข้าหาเครื่องเจียระไน ในวันที่ครูต๊อดเองค่ะเป็นอดีตสาวยาคูแต่ตกงานนะจ๊ะไม่มีงานทำค่ะ เงินแม้กระทั่งจะซื้อกับข้าวยังไม่มีเลยเงินจะซื้อของเลี้ยงปากเลี้ยงท้องยังไม่มีเลย ทำงานหนักมาทั้งชีวิตแล้ว งานไหนที่เขาบอกว่าทำแล้วรวยทำแล้วสำเร็จทำมาหมด อดีตเคยเป็นแบบนั้นค่ะ แต่พอครูต๊อดค่ะได้เข้ามาเรียนรู้กับครูสิตาค่ะครูต๊อดได้ตื่นรู้จากคำพูดที่ว่าถ้ามึงแพ้ ก็เป็นถ่านไป ถ้าผ่านก็เป็นเพชร แต่วันนี้ ในเมื่อตัวเราเองรู้จักทางลัดระดับโลก เราเชื่อมันไปแล้วว่าเราสามารถเป็นเพชรได้ แต่การที่เราจะเป็นเพชร ได้จากก้อนกรวดก้อนหนึ่ง ก็เนื่องจากการที่เรา ต้องเอาตัวเองเข้าไปในเครื่องเจียระไนค่ะ เข้าไปเครื่องเจียระไนยังไงเหรอครูสำหรับตัวครูต๊อดเองค่ะอดีตค่ะ ไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นเพชรได้หรือไม่ได้แต่ครูต๊อดเชื่อว่าตัวเองเป็นเพชร ระหว่างทางหรือในการที่เราเข้าเครื่องเจียระไนเพชรหรือระหว่างทางในการที่เราเรียนรู้กฎจักรวาลกฎเรียงแรงดึงดูดแล้วลงมือทำมันมีเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนที่มันให้ทำให้เราผิดหวังเสียใจโศกเศร้า หมดกำลังใจมีไหมระหว่างทางมีมาตลอดทางค่ะ แต่สำหรับตัวครูต๊อดเอง ถามว่ากลับไปมองไหมว่า เฮ้ยพอเรื่องลบเข้ามา กลับไปหาเรื่องลบไหมบางครั้งมันก็มีแวบต้องยอมรับค่ะจากเรื่องลบ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะเพราะเราเริ่มเทรนตัวเองใหม่ๆ แต่พอเทรนตัวเองมาระยะหนึ่งแล้ว มีเรื่องลบเข้ามาไหมมีตลอดทางจ้ะ มีข่าวลบๆเข้ามาไหมมีตลอดทางค่ะเหตุการณ์สถานการณ์ลบๆเข้ามาไหมมีตลอดทางค่ะไม่ทุกวันด้วยซ้ำค่ะ แต่เราจะเป็นเพชรด้วยได้ยังไงครูต๊อดกลับไปถามตัวเองค่ะ ถามว่าอารมณ์เรื่องลบมันเข้ามาแล้วเราเอาจิตไปปรุงแต่งเรื่องลบตามที่มันเข้ามาไหมมีมีเว็บแวบไปปรุงแต่งเรื่องลบเหล่านั้นเหมือนกัน แต่ ตัวครูเองครูบอกตัวเองว่าเอ้ยถ้าวันนี้มึงอยากเป็นเพชรอ่ะ มึงต้องโดนการเจียระไน มึงต้องเดินเหตุการณ์สถานการณ์และเรื่องราวไม่ดีเข้ามาหามึงเพื่อเจียระไนในตัวมึง ครูต๊อดบอกกับตัวเองค่ะว่า ต๊อดมึงไปต่อยังไงมึงก็เป็นเพชรยังไงมึงต้องลุกไปต่อมึงไปต่อมึงไปต่อต่อไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมึงไปต่อ มึงเชื่อสิว่ามึงเป็นเพชร แล้วเครื่องเจียระไนที่ดีมากที่สุดคือการเรียนรู้ คลิปกับครูสิตาตัวครูต๊อดเองเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้คลิปต่างๆกับครูสิตา ครูจะเรียนรู้คลิปไหนเหรอทุกคลิปของครูสิตาเป็นคลิปที่เจียระไนพวกเรา ถ้าเราเชื่อว่าตัวเองเป็นเพชร วันไหนครูสิตาไม่มาหน้าเพจครูต๊อดเองค่ะ กลับไปย้อนเรียนคลิปเก่าที่ครูสิตาสอน แม้จะเป็นคลิป สอนสั้นๆแค่ห้านาทีสิบนาทีแต่คำจากคลิปที่สั้นๆเหล่านั้นน่ะมันทำให้ตัวครูครูต๊อดเองได้ตื่นรู้ ว่าเออจริงด้วยว่ะ คนที่จะมีพลังคือตัวเราและคนที่จะไปต่อคือตัวเราวันนี้ถ้ามึงไม่ลุกขึ้นมาสะบัดตัวเองสะบัดเอาเรื่องลบๆออกแล้วมึงไปต่อ แล้วมึงก็กลับไปจนเหมือนเดิมมึงเอาเหรอครูต๊อดกลับมาถามตัวเองเสมอๆในทุกๆครั้งที่มีคลื่นลบหรือเรื่องราวบททดสอบเข้ามาหาตัวเองค่ะ ครูต๊อดกลับมาถามตัวเองเวลาเรากลับมาตั้งคำถามกับตัวเองแล้วเช็คตัวเองมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็น ความรู้ของตัวเองอะ ว่าเราเช็คระดับกราฟความสำเร็จเราได้มากน้อยขนาดไหน กลับมาเช็คตัวเองถามตัวเอง คนที่เพิ่มพลังให้ตัวเราคือตัวเราเอง ตอนเฮ้ยมึงไปต่อเว้ยมึงสู้เว้ยมึงต่อมึงต่อ เพราะไม่มีคนสำเร็จคนไหนไม่เจอบททดสอบ ครูสิตาโดนบททดสอบเยอะกว่าเราอีกแต่ครูสิตาข้ามผ่านมันมาได้แล้วตัวมึงเองทำไมมึงจะทำไม่ได้บอกใครบอกกับตัวเองค่ะครูต๊อดไม่เคยไปบอกใครค่ะ ครูต๊อดมาแบ่งปันในสิ่งที่ตัวครูต๊อดเองได้เรียนรู้แล้วตื่นรู้อะไรอ่ะ ไม่รู้หรอกว่าวันนี้ ใครจะเป็นเพชร แต่ตัวเราเองครูต๊อดย้อนกลับค่ะระหว่างทางเนี่ย ในการที่มันมีเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คน มาทำให้เรา คิด ตามมองเห็นพูดในเรื่องราวไม่ดีที่มันจะสามารถดึงดูดให้เรา ลงต่ำไม่ให้เราเปลี่ยนชีวิต ครูต๊อดเลยย้อนกลับไปดูตอนที่ตัวครูต๊อดเองเจอครูสิตาใหม่ๆ เทรนตัวเองใหม่ๆตอนนั้นมึงเจอเหตุการณ์มากกว่านี้อีก บอกตัวเอง ไม่มีเงินสักบาท งานก็ไม่มีทำ ต้องไปรับจ้างถางหญ้าวันละสองร้อย สามร้อย เพื่อมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง อย่าถามว่าเลี้ยงปากเลี้ยงท้องใครได้ไหมตอนนั้นไม่ได้ โอนเงินไปให้ลูกลูกขอเงินซื้ออุปกรณ์การเรียนร้อยหนึ่ง ไม่มีเงินโอนให้ลูกในอดีต มึงยังก้าวข้ามผ่านมันไปได้เลย ไปบอกลูกว่าไม่มี ลูกก็เป็นอภิชาตบุตร แต่วันนี้ เราเป็นแม่เราต้องทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด ครูต๊อดเองบอกว่าวันนั้นมึงก้าวข้ามผ่านมาได้เลยมึงยังมีเงินโอนให้ลูกเลย แล้ววันนี้ทำไมมึงจะมีไม่ได้ ย้อนกลับไปในอดีต วันนั้นมึงไม่มียิ่งกว่าวันนี้อีกแต่วันนี้มึงมีทุกอย่าง ทำไมมึงจะข้ามผ่านมันไม่ได้ แต่วันนี้ถ้าเราไม่ข้ามผ่าน ความกลัวไม่ข้ามผ่านคลื่นหรือเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ลบๆด้วยตัวเราเอง คลื่นเนี้ยมันจะกลับมาหาเราอีกในปีหน้าเดือนหน้า หรืออีกสามเดือนอีกห้าเดือนอีกเจ็ดเดือนข้างหน้า ถ้าเราไม่ก้าวข้ามผ่านมันไปถ้าเรามัวแต่สารวนคิด แต่เรื่อง ไม่ดีที่มันเข้ามาหาเรา นั่นแหละ มันก็ยิ่ง กระหน่ำเข้ามาหาเรา เพราะวันนี้เวลาเราคิดอะไรบ่อยๆซ้ำๆจักรวาลในตัวเราคิดว่าเราปรารถนาสิ่งนั้นแต่บังเอิญเราไปคิดแต่เรื่องเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันไม่ดีที่มันเข้ามาหาเราแป๊บนึงอะแต่เราบังเอิญสารวนหัวสมองคิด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 วนคิดแต่เรื่องแบบนี้ นั่นแหละเรื่องแบบนั้นจะยิ่งเข้ามาหาเรา ยิ่งเราดึงดูดเรื่องลบมานิดนึงเผลอหัวใจเผลอใจ ไปรับฟังไปรับรู้ นั่นเลยมันคือกฎแรงดึงดูด มันก็ดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นนั่นแหละมาเป็นของเรา คุณเคยได้ยินคำว่าผีซ้ำด้ำพลอยไหม นั่นแหละมันเป็นกฎแรงดึงดูด เราไปสารวนคิดแต่เรื่องลบๆอะ เรื่องลบๆมันก็เข้ามาหาเรา พอเราอ่อนแอหรืออ่อนด้อยเมื่อไหร่ เราไม่ได้กลับไปเป็นถ่านก้อนเหมือนเดิมแต่เรากลับไปเป็นถ่านก้อนที่มันเหลวๆเละๆที่ไม่มีคุณค่าอีกแล้ว ชีวิตกลับไปเหมือนเดิมเอาอีกไหมครูต๊อดถามตัวเองค่ะ แล้วก็ตอบกับตัวเองได้เลยค่ะว่ากูไม่เอา กูคือเพชร กูไปต่อ ในเมื่อวันนี้มันมีทางไปแต่วันที่เริ่มแรกไม่มีแม้กระทั่งรู ทางไปแม้รูเข็ม แต่มึงก็ยังกระเสือกกระสนไปแต่วันนี้ ทางไปหลายทางมาก มึงไม่ไปเหรอบอกใครบอกตัวเองค่ะไม่ได้บอกใครค่ะ เพราะวันนี้ เราจะรู้ด้วยตัวเราเองว่าเราคือเพชรหรือเราคือถ่าน ถ้าเราข้ามผ่าน เรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเข้ามาลบๆในชีวิตเราได้ เราก็เป็นเพชรไง วันนี้ ถ้าตัวเราเองตัวครูต๊อดเองต้องการเพชร ต้องการโคตรเพชรแล้วตัวเองต้องเป็นโคตรเพชรก่อนถูกไม่ถูก โคตรเพชรโคตรแข็งแกร่ง เพชรโคตรแข็งแกร่ง ตัดเหล็กได้ตัดกระจกได้เพชรตัดเพชรได้ แต่วันนี้ ถ้าเราเป็นโคตรเพชรเราก็แค่ตัดเรื่องลบออกไปจากชีวิตเรา เหตุการณ์สถานการณ์ ที่มันเป็นเรื่องราวลบๆเข้ามาทำยังไงล่ะครู นิ่งเฉยกับเรื่องลบ มีเรื่องราวดีๆมาไดโวเอาแบบนี้ไดโวเอาแบบนี้ เห็นภาพคนซื้อบ้านเงินสดไดโวเอาแบบนี้เห็นภาพคนซื้อรถไดโวเอาแบบนี้เห็นภาพคนได้ของรางวัล สร้อยทองไดโวเอาแบบนี้ เห็นใครได้อะไรไดโวไดโวไดโว ยินดีด้วยนะคุณได้ฉันก็ได้รับเชกเช่นเดียวกันกับคุณขอบคุณนะที่คุณมาเป็นหลักฐานให้ฉัน บอกใครบอกตัวเอง แต่ทางกลับกัน หลายคนที่บอกว่าครูคะ หนูลงมือทำแล้วมันไม่เห็นเกิดผลลัพธ์เลย หนูเชื่อว่าหนูเป็นเพชรนะ แต่มึงสงสัย แค่สงสัยว่าทำไมไม่เกิดผลลัพธ์ มันก็เป็นเรื่องราวลบๆแล้ว หลายคนได้ยินข่าวเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ เกี่ยวกับครูสิตา ทั้งๆที่ครูสิตายังอยู่ ทั้งๆที่เราเองเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคำสอนของครูสิตา แต่กลับลืม ว่าตัวเราเองเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคำสอนของครูสิตา ไปฟังคนที่ มันมีแต่เรื่องราวลบๆมาให้เราทั้งชีวิต คนที่ เขาเรียกว่าใส่ร้าย คนอื่น โดยไม่มีหลักฐาน พอฟังแล้วมึงก็ดึงดูดมา ฟังแล้วก็ไปเชื่อเขา ครูสิตาทำให้มึงเปลี่ยนแปลงชีวิตก่อน มึงไม่เชื่อครูสิตา ใหม่ๆเชื่อ แต่พอเปลี่ยนแปลงชีวิตมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ลืมไปว่าวันที่มา มึงเปลี่ยนชีวิตด้วยครูสิตาไม่ใช่เหรอ จากคลิปฟรีไม่ใช่เหรอ ตัวครูต๊อดเองค่ะ ถามว่าระหว่างทางที่มันมีข่าวนั่นนี่นู่นมา ผลลัพธ์ มันอยู่ระดับกลางๆไหม ผลลัพธ์ไม่เกิดมีไหมระหว่างทางมีมาตลอดค่ะ เพราะ เราก็แอบเผลอต้องยอมรับ ด้วยหัวใจว่าเราก็แอบเผลอค่ะบางครั้งไปเผลอฟังเรื่องลบ ไปเผลอเผลอฟังข่าวลบๆที่มันเข้ามาจากผู้หวังดีทั้งหลาย แต่ ลืมคิดไปว่าผู้หวังดีเหล่านั้นเขาประสงค์ร้ายหรือประสงค์ดีกับเราเรายังไม่รู้เลย ครูต๊อดเองก็ต้องกลับเอาตัวเองขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยต๊อดมึงไม่เอาแล้วนะเฮ้ยถ้ามึงกลับไปเหมือนเดิมชีวิตเหมือนเดิมวันนี้ถ้ามึงไม่อดทนต่อความสำเร็จ ในการที่มึงเรียนรู้และลงมือทำมึงก็ต้องกลับไปจนและลำบากเหมือนเดิมมึงเอาเหรอถามตัวเองค่ะแล้วตอบเองได้เลยว่าไม่เอาอีกแล้ว คุยกับตัวเองให้จบค่ะ แล้วดิ่งเอาตัวเองเข้าเครื่องเจียระไนค่ะ ไปเรียนรู้คลิปเก่าของครูสิตาค่ะไปเรียนรู้คอร์ส Millionaire Academy ค่ะ ที เอส ดับเบิลยู Millionaire Million Millionaire ค่ะ กับครูสิตาใหม่ค่ะ ในวันที่ครูต๊อดมาครูต๊อดก็ไม่ได้มีใคร และไม่ได้มีแต้มต่ออะไร ครูต๊อดก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนี่แหละ ที่มี เฟซบุ๊ก เอาไว้โพสต์เรื่องราวลบๆเฉยๆในอดีต แต่พอเราเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดกับครูสิตา เรารู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ จากกฎแรงดึงดูด เพราะเคยอ่านหนังสือ The Secret มาแล้วเคยอ่านหนังสือคนสำเร็จมาแล้วหลายเล่ม แต่ไม่เคยเก็ต พอมาเรียนรู้คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตา แล้วเรียนรู้คลิปต่างๆต่อเนื่อง เพื่ออะไรเพื่อเป็นการเจียระไนตัวเราเอง เรียนรู้อย่างเดียวไหมครูไม่ ครูต๊อดเองเรียนรู้และลงมือทำตามคลิปที่ครูสิตาสิตาสอน อาจจะไม่ได้ทำตามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องยอมรับถ้าวันนี้ถ้ามึงทำตามร้อยเปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์มันเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว วันนี้ แน่นอน หลายคนที่มาเรียนรู้กับครูสิตา ทำไมถึงเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวดึงดูดได้เดี๋ยวดึงดูดไม่ได้เพราะคลื่นในตัวเรา คลื่นจากข้างนอกมันส่งสะท้อนหาตัวเรา ให้ตัวเราโน้มน้าวโน้มเอียงไปหาสิ่งเหตุการณ์เรื่องราวเหล่านั้น แต่ตัวครูต๊อดเองก็เป็น ก็เป็น ครูต๊อดถึงกลับเข้าไปเช็คตัวเองในอดีตที่เราเคยเริ่มทำมา ในอดีตมึงก็ไม่ได้มีเงินมาไม่ใช่เหรอต๊อด ถามใครถามตัวเองอดีตตอนที่ก่อนมึงเจอครูสิตาใหม่ๆมึงก็ไม่ได้รู้ไม่ใช่เหรอว่าใครเก่ง ใครไม่เก่ง ไม่เคยมองไม่ใช่เหรอว่าใครทำได้ใครทำไม่ได้ มึงเชื่ออย่างเดียวว่ามึงเรียนรู้กับครูสิตามันเป็นไปได้มึงเชื่ออย่างเดียวว่ามึงเรียนรู้กับครูสิตามึงสำเร็จได้ไม่ใช่เหรอต๊อด ถามตัวเองค่ะ เช็คตัวเองแล้วถามตัวเองค่ะ มันก็เลยทำให้ครูต๊อดได้ตื่นรู้ค่ะว่าวันนี้ถ้าเราจะเป็นโคตรเพชรอะ เราต้องเจียระไนตัวเองด้วยตัวเราเองด้วยการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เผลอคิดแค่เสี้ยววินาทีเรื่องราวลบๆมันก็เข้ามาหาเรา เอาเวลาที่จะคิดว่าเฮ้ยจะเอาเงินไหนไปให้ลูกวะจะเอาเงินไหนมาซื้อกับข้าววะจะเอาเงินไหนซื้อนั่นซื้อนี่วะจะเอาเงินไหนจ่ายค่าไฟวะจะเอาเงินไหนจ่ายค่าน้ำถามว่าเผลอคิดไหมบางทีมันก็เผลอคิด แต่ครูต๊อดบอกตัวเองว่าไม่ มึงเชื่อดิว่าจักรวาลอยู่ข้างมึงจักรวาลรักมึงจะว่าจักรวาลสนับสนุนมึงต๊อด จักรวาลรักฉันจักรวาลสนับสนุนฉันเสมอจักรวาลสนับสนุนฉันจักรวาลส่งสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ฉันเสมอ วันนี้ป๊าป๊าจักรวาลส่ง ออเดอร์มาหนึ่งเซต อ่ะสมมุติว่า เอส เอ็ม สมส่วนหนึ่งกล่อง ขอบคุณนะ เอส เอ็ม สมส่วนหนึ่งกล่องมาแล้วเชื่อสิว่าล้านกล่องต้องมา พรุ่งนี้ป๊าป๊าจักรวาลส่งมาให้สองเท่าแน่นอน วิ่งเข้าหาเครื่องเจียรายเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสนามแม่เหล็กของคนสำเร็จ ไม่จำเป็น ต้องไปเรียนรู้กับครูสิตาก็ได้ เอา ครูโค้ชที่มันถูกจริตกับเราไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับครูต๊อดเหรอไม่จำเป็น เอาครูโค้ชที่มันถูกจริตกับตัวเรา ครูโค้ชทางไหนเอ้ยคนเนี้ยทางกูไปเลย ไปเรียนรู้กับเขาคนเดียว แล้วเอาตัวเองอยู่ในลูกของตัวเองและอยู่ในดงของความสำเร็จของเขา แล้วเชื่อมันไปเลยว่ามีคนสำเร็จได้เราสำเร็จได้เหมือนกัน เราจะเป็นเพชรได้ไง ถ้าเราไม่กลิ้งตัวเองเข้าหาเครื่องเจีย เราจะเป็นเพชรได้ยังไง ถ้าเราไม่ฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ในวันที่ครูต๊อดมาครูต๊อดมีใครมีคลิปกับครูสิตาและมีครูหนิงเป็นพี่เลี้ยง ครูหนิงบอกทางบอกทาง ไม่รู้ถามครูหนิงพี่อันนี้ทำยังไงอันนี้ทำยังไงถามเขาตลอด เพราะวันนี้อะไรเพราะเราอยากประสบความสำเร็จ เราอยากประสบความสำเร็จ แล้วเราไม่เรียนรู้พัฒนาตัวเอง เราไม่ลงมือทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้ยังไง ในทุกๆการเรียนรู้ มันคือการเจียระไน ให้ตัวเราเองเป็นเพชร จงเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้กับคนสำเร็จ จงเอาตัวเองเข้าไปเจียระไนกับเครื่อง เพชรชั้นดี เพื่อให้เราออกมาเป็นโคตรเพชร วันนี้ครูต๊อดขอออกมาแบ่งปันสั้นๆค่ะ ใครเข้ามาใหม่ไม่ว่าสดหรือย้อนหลัง ครูต๊อดเชื่อว่าใครเจอคลิปนี้โคตรโชคดีค่ะ ใครเจอครูต๊อดโคตรโชคดีเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนแน่นอนค่ะ แล้วจะมากันใหม่ไลฟ์หน้ามาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บางครั้ง การที่เราเป็นโคตรเพชร มันไม่จำเป็นว่า ตัวเราเอง จะมีเงินมาตั้งแต่วันแรก เพราะตัวครูต๊อดเอง ก็ไม่ได้มีอะไรมาเลย แต่สามารถเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดกับครูสิตา ครูสิตาบอกไว้เสมอว่าวันนี้ ในวันที่ครูสิตามาครูสิตารู้ทางลัดทางลอดระดับโลกแล้ว ครูสิตาเชื่อว่าตัวเองเป็นโคตรเพชร ครูสิตาวิ่งหาเครื่องเจียระไนเอง เพราะรู้ว่าตัวเองมาถูกทาง วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทั้งสดและย้อนหลังขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันและครูต๊อดขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ได้เจอคลิปนี้ ได้นำสิ่งที่ครูต๊อดเรียนรู้เองตื่นรู้เองเอามาแบ่งปันนี้เอาไปใช้และลงมือทำครูต๊อดเชื่อว่าทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตราวก้าวกระโดดได้แน่นอนขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ Love you.